สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ทางช่องช่างเต่านำโชคครับ มื้อนี้ช่างเต่าก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่40นะครับเนาะ ว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นสิจับคู่และกันเน้นให้พร้อมเนาะครับ จะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราก็เข้าไปรับชมรับฟัง พร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่40แล้วเนาะครับเนาะ
เฮา
เอานะครับ
วิ่ง หลักสิบ
ครับ
เนี่ยก็คือว่าวิ่งหลักสิบเนาะ
ครับ
เฮาเด่น8กับ9ลองก่อน เด่น8รอง9ครับผม ตัวร่องมัน ตัวนี้คือหลักหน่วย
เขาน้ำเนี่ย
0 2 7 9ก่อน เฮาตรงๆกันเฮา
ครับ
บ่มัก8เฮาก็เอา9เห็นบ่90 92 97 99เห็นบ่
ครับผม
มันจะเป็นลักษณะ แล้วงวดฟาดไปหันเฮาก็ได้
ก็ถือว่า เลขหลักครับผมเนาะเลขวิ่งครับผม
งวด ฟาดไปนะเฮาเด่น7กับ0เนาะเด่น7 รอง0เฮาแล้วมาจับ70
เขาดีครับผม ครับผมปู
79 เห็นบ่
ออก 73ครับผม
แม่นออก 73แต่ว่าเลขวิ่งหลักสิบแล่นดีเดินดี
ครับผมปู เลขวิ่งที่ปูหลักสิบ
แม่นมันขยันเดิน
อืมครับ
มันยังไม่ หลุด
ยังมาหลุดที่ปู
บัดนี้ส่วนงวดนี้เฮาก็เริ่มมาเป็นจังซี่เห็นบ่เฮาไปก็จะไปก่อนเนี่ยเห็นบ่ล่ะ
ครับผม
เด่นศูนย์
เด่น0อันนี้ก็คือหลักหน่วยมัน
เด่นศูนย์หลักสิบ
เจ็ดเก้า
บาดเฮาเลยสิจับ
ล่าง
คู่ให้ มันจังเบิ่งง่ายเนาะ
ครับผม
วงกลมให้พร้อม งวดนี้มันจะได้
วงกลม วงกลมให้รับพี่น้อง
0เม็ดเดียว
วิ่งศูนย์
เน้นไปที่หลักสิบ
หลักสิบที่ปู
วิ่ง 0เม็ดเดียว
0หลักสิบเม็ดเดียว
เน้นไปที่หลักสิบ เราเลยไปจับใส่หลักหน่วยคือเก่านะงวดก่อน
04 07 06 09
กับหลักหน่วย4ตัวเนาะ
ครับ
หลักหน่วย อันนี้ก็หลักหน่วย4ตัวคือกัน
ก็ถือว่าหลักสิบงวดก่อนไก่มา7กับ0เนาะครับเนาะ
แม่น
ออก73งวดที่แล้วให้มา8กับ9ออก99ครับงวดนี้ให้มา0ครับ แล้วปู
ตัวเดียว
วันนี้ก็จะหน่อยปูตัวปูวันนี้ก็ได้2ตัว
ลังงวดก็ได้1ตัวจังซี่ล่ะ
อ๋อครับผม
มันมี2งวดที่มันได้2ตัว คืองวด73เฮาก็ได้7กับ0เนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเฮาก็ได้
8กับ9
8กับ9งวดนี้มันได้0ตัวเดียวนะ
วันนี้ 0ตัวเดียวครับ
แต่ว่าส่วนหลักหน่วยเฮาก็จับเต็มให้คือเก่า เอา 4ตัวบาดเฮามาเน้น
ครับผม
คันเน้นส้นกัน สองสูตร
แล้วปู
สองสูตรชนเจอ
งวดที่แล้วก็ออกแล้วปู 07 ปู
เด่นที่ 7 กับ 9
งวดที่แล้วออกได้ 07
มันได้
ครับ
จังซี่
ได้07อีกแล้วปู
มันได้ 07
งวดที่แล้ว
มัน
กับ
ออก
มา
09
07บนครับผมเนาะ
ได้ตามสูตรเนาะ
ออกล่างก็ได้
ครับผมงวดนี้บนเนี่ยครับผม
บ่มัก07 เฮาก็เอา 09ตัว
แต่ว่าการเฮาเน้นสุดๆก็คือ09สินะ
นะ
9 ครับ
ครับผมครับ
อันนี้หมายความว่าในล่างตัวนี้หลัก
มันสิเด่น
ล่างล่าง
สิบบ่
เด่น
ล่าง
09รอง07
หลักสิบล่าง
เด่น 09รอง 07
หลักสิบล่าง
เนี่ย
มันส่วนกันที่7 กับ9
อันนี้ก็ล่างคือกัน
บ่อันนั้น
ไหม
บ่นะ
สถิติเก่า
หลักหน่วย
อันเก่าเลยนะ
ผมปู
โอ้ตัวโห
เอาไหมเห็นไหม
คันว่าวิ่งวิ่งล่างเนี่ย
สถิติเก่า
เนี่ยอันใหม่
ปู เขามาจังหวัดหรอครับผมวิ่งล่าง
บ่ต่ำโอ้เข้าหลายอยู่เด้
วิ่ง
เขามาตลอดครับปู
ครับผม
แม่นเข้ามาตลอด
วิ่งล่างครับผมเนาะ
ง วดที่เฮาวิ่ง นับลงเนาะ งวดเฮาวิ่ง7กับ0มันงวดที่29
ครับผมอ๋องวด 29
งวดที่ 29งวดนี้29 30 31งวดที่ 31
งวดนี้ 30 7 กับ 9
เป็นงวดที่
31
ครับผมเนาะ
31 เนาะครับเนาะ
แม่นงวดที่3
เลขวิ่งล่างครับผมเนาะที่ว่าปักหลักสิบแม่นมากครับผม
แนวทางล่าง
นี่ครับ
อัน
วิ่ง0หลักสิบล่าง
แม่น
บนในปูบนนี้ครับผม
บ่ทันได้ลดอยู่เด้หลักสิบ
แม่นบ่ครับ
แม่นมาสองตัวคันมันมา
ยึดขากล้อง
คันมันมาสองตัวมันออกนำกันเลย
ครับ
ก็มีนะกันว่า
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเฮาเน้นหลักสิบ
หลักหน่วย4 6 7 9ครับผมเนาะไป 4 คู่ครับ
ลางงวดก็ได้สามตัวอยู่เด้หลักสิบบ่แม่นว่าได้แต่สองตัวหนึ่งตัวที่งวดมันได้หนึ่งตัว
ครับครับผม
อ๋อ
สูงสุดคือสามตัวกัน
ครับผม
หลักสิบ
ถ้าได้หนึ่งตัวมันก็จับคู่หน่อยเนาะปูเนาะ
สามตัวนี่มี แม่นจับคู่ใหม่ อันนี้เต็มสูตรเลยเด้
อ๋ออันนี้เต็มสูตรเลยเห็นบ่นี่
เต็มมาปู
แม่นเต็มสูตรเลย
ได้
เตรียมสูตรมีสี่คู่นะ
สี่คู่
แม่น
ปูเนาะ
เต็มสูตรมีอยู่4คู่
นะ FC มักก็เรียกเอาเด้อครับเด้อ
งวดก่อนมีอยู่8คู่แต่ว่าเฮาเน้น8นะ
อ๋อ
เฮาเน้น8รอง9นะ มันจะมีอยู่8 คู่
เลยบ่ออกเก่าเก่าซ้ำ
ถ้าแม่นเน้นเก้านี่เป๊ะเลยเก้าเก้าเนาะ
แม่น เฮาบ่ได้เน้นเก้านะเฮาเป็นตัวรอง
ครับ ครับปู
คันเฮาเน้นเก้ามันจะได้99เลย
99ครับผม
เฮาเลยว่าเน้นตรงๆมันจะมีอยู่8คู่ตรงๆตัวเฮาเน้นแค่8
ครับ
งวดนี้
มันเด่นก็ยัง7งวดฟ้าก็เฮาก็เด่น7มันออก73เนาะ
ครับ
เด่น7รอง0นะ งวดที่ผ่านมาเฮาเด่น8รอง9มันออกตัวรองมัน
ครับผม
แต่งวด
งวดนี้
นี้เด่นตัวเดียวเลย
บ่มีตัวรองงวดนี้
ครับผม
ตัวเด่น
ฟัน 0เม็ดเดียวเลย
ครับปูมีตัวรอง
ศูนย์เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ
ศูนย์เม็ดเดียวแช่น
เฮาเน้นหลักสิบพร้อม
หลักสิบ
ครับผม
หลักสิบล่าง
ล่าง ศูนย์ครับ
ๆนี่เนี่ย
เขาก็ตั้งลงสีไงเนี่ย
เดี๋ยวสิ
นี่ครับผมเนาะ04 06 07 09เน้นที่07แล้วก็09ครับ เน้น2คู่ครับผม แล้วปูครับผมบนในปูบนนี่
บนบ่ทันได้ลงให้
มันลงให้
ครับ
บนนี้บ่อยากหมานเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าล่างนี่จะแม่นเนาะปู
แม่นล่างแม่นกลัว บนนี้แม่นเดือดยาวๆขนาดงวดที่63 ยังหลุดอยู่
ครับ
ขนาดเดินยาวมาตลอดเนาะ
นั่นคือธรรมดามันออกตัวนั่นครับ
เป็นในปูกันนี่ครับผมปูเป็นแต่เขาปูกันเนี่ย
ส่งคืออยู่
<laughs>
ศูนย์เขาแน่นอนละศูนย์
เพราะว่าครับผมเนาะเลขปูครับผมเนาะบอกเขามาหลายคนแล้วครับผม
แม่นเขาจับบ่เข้าดอก
ศูนย์นี่เป็นแต่แน่นอนอยู่ศูนย์นี่
แต่ว่า
งวดที่ผ่านมายังจับบ่เข้าอยู่
ครับผม
มายังจับบ่เข้าอยู่แต่ว่า
หลักสิบล่างเดินดีมากครับผมเนาะ
แม่น
งวดนี้งวดที่31ครับงวดนี้หลักสิบล่าง
ทางเดินของหลักสิบล่างเนาะ
ตัวเดียว
ศูนย์เม็ดเดียว
เลยมั่นใจหลักสิบ
คือทางเดิน
ก็เลย
เดินมา31งวดแล้วเนาะครับ
ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชม
เดินดีดี
กาจับคู่ได้เนาะก็จะมี 04 07 06 09
จับเน้นเน้นบ่อยากถือ
ครับผม
แต่งวดมึงได้
นี่ก็คือเต็มสูตรแล้วเนาะ
ครับปู
มันก็ข้างนอกเก่ามา
คันปูออกเก่านะปูเนาะ
แม่น
เลขเก่าเก่าเลยครับผมปูเลือกแปดครับผมเนาะงวดที่แล้วนะครับเลือกแปดเลขแปดเก่าครับ
บ่เลือกเก่า
งวดนี้สี่คู่ครับผมเนาะตรงๆครับผมเพราะว่าศูนย์ปักหลักที่หลักสิบล่างครับนี่ครับ ตามนี้เด้อครับผมเนาะงวดนี้ครับผมเนาะหวังว่าครับผมคงจะเข่างวดนี้
หวังว่า
หวังว่าคงจะเข่าครับผมเนาะ
ต้องเข้างวดนี้
หวังซื่อๆบ่ครับ ฮะ
หวังว่าคงจะเข้างวดนี้
พระหัตถ์หวังซื่อๆมันบ่ครับ
แมนแมนครับผม
มันต้องมีหวัง
ผมมีหวังครับปูเนาะ
ต้องมีหวัง
แต่ว่าปูเขาดิ่งเข่าว่าปูนี่เขาดิ่งศูนย์ล่าง
เนาะ
เข้า
เข่า
เขาวิ่งศูนย์ล่างนี่เขา
มันผ่านมา30งวดแล้ว
30งวด
โอ้ย31งวด
อันนี้งวด31
โอ้ยงวดที่30
ผ่านมา30งวด
30งวดครับผม
แม่นอีหลี
เดียวเน้นๆครับผม
หลักสิบ
หลักสิบล่างแม่นมากครับผม แต่ว่าหลักหน่วยเขาเนี่ยบ่เขาเนี่ยครับผมเนาะ
หลักหน่วยที่จับให้นี่ก็บ่ได้รุดดอก
เป็นบ่ปู
สูตรนี้บ่ได้รุดเอง
อ๋อ
สูตรหลักหน่วยนี่สูตรที่ใด
หลักหน่วยงวดที่แล้วก็แม่นนะปูเนาะ
แม่นแม่น
หลักหน่วยมี0มี2มี7มี9ท่านผู้ชม
แต่ว่าเฮาจับบ่ถือ
ครับ
ครับผมอ๋อครับผมเนาะนี่ครับ
อันนี้เฮาก็ถือว่าผิดที่นี่เพราะว่าเฮาจับ
แม่น
จับใส่หลักหน่วยเฮาเอาหลักหน่วยตัวนี้
บ่เขาบ่เขา
แม่นเฮามาเน้น8
เน้นแปด
นี่คือ
เอานะครับท่านผู้ชมเอากลับมาเมืองในทางลางของปู40นะครับเนาะในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ2566นะครับเนาะวิ่งล่างนะครับเม็ดเดียวไปเลย0นะครับ0นี่คือตั้งหลัก10ไว้เลยนะครับเนาะค่ะจับคู่ได้นะครับก็จะเป็น 04 07 06 09นะครับเอาอันนี้เป็นสูตรเต็มเลยนะครับเนาะปูเพิ่นก็บอกว่าวิ่ง0แน่นอนงวดนี้มาแน่นอนนะครับเนาะ ปูเพิ่นก็จับให้ที่ 07 นะครับ แล้วก็ 09 นะครับเอาให้ FC นะครับได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับขามักบ่มักกะบ่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็สร้างเตาหามานำเสนอให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบจะค่อยตามนะครับเนาะถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเอาสุดท้ายนี้สร้างเตาครับจะลาไปแล้วนะครับเนาะพอกันไหมในคลิปหน้าก็ให้ FC ทุกๆท่านนะครับ ได้มีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับเนาะไปนำปู40นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ